สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพล วันนี้เก็บตกเรื่องของ <laughs> ฮาโลวีนวันปล่อยผี วันปล่อยผีคุณผู้ชมครับ เป็นวันที่ทุกคนคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับกลัวผีหรือผีมีจริงหรือไม่จริงมันคือการเปิดความสุขเปิดโลกสร้างสรรค์ให้คนได้แต่งตัวกัน ซึ่งมีนักกีฬาคนหนึ่งโดนล้อนะครับ ก็คือหลุยส์ซัวเรสอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้อยู่กับบาร์เซโลนาเพราะว่าเป็นคนชอบงับ ก็เลยมีคนมาแซวนะครับว่าทางด้านซัวเรสเป็นซอมบี้ แล้วที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับคำถามที่หลายคนถามผมว่า เฮ้ยแชมป์ทำไมซัวเรสมันต้องไปงับชาวบ้านเขาเป็นประจำ วันนี้จะมาดูว่าฝรั่งเขาล้อซัวเรสยังไง และทำไมซัวเรสชอบงับ <laughs> กัดกัดกัดคือนิยามของกองหน้าที่ค่าตัวแพงที่สุดอันดับสามของโลก ลุยส์ซัวเรส กองหน้าทีมชาติอุรุกวัย อดีตตำนานลิเวอร์พูลและซุปตาปัจจุบันของบาร์เซโลนาในสเปน ฮอลโลวีนที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ยมีคนแต่งเป็นซัวเรสนะฮะ ไปอำชาวบ้านเป็นการตอกย้ำว่าภาพซัวเรสเหมือนผีเหมือนซอมบี้ แต่การอำการแกล้งแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ไปเจอคนที่เขาแรงๆอาจโดนถีบได้
I'm so sorry.
ซัวเรสเปิดใจเป็นครั้งแรกครับว่าเขามีปัญหาคุมตัวเองไม่ได้นะครับ โดยซัวเรสบอกว่าเวลาลงแข่งมันคึก หัวใจเต้นแรงบางครั้งเนี่ยไอ้ความบ้าระห่ำความสะใจที่เราลงไปเล่นเนี่ยมันทำให้เราทำตามสัญชาตญาณโดยไม่ค่อยใช้สมองสักเท่าไหร่ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร แต่ตอนนี้พอเกิดขึ้นสามครั้งแล้ว ล่าสุดครับภรรยาและซัวเรสขับรถออกไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้องการที่ที่เงียบที่สุดเพื่อทั้งคู่จะได้เปิดใจว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรซัวเรสก็เริ่มหาข้อมูลแล้วก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเลย ก็เลยเริ่มหา expert หรือว่าคนชำนาญที่จะมาช่วยแก้นิสัยกัดกัดกัดของเขา และสุดท้ายหลังจากที่ซัวเรสได้เปิดใจคุยนะครับกับบุคคลที่จะมาช่วยเขาปรับในเรื่องของนิสัย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเป็นคนเก็บกดครับซัวเรสบอกว่าสมัยก่อนผมเป็นคนไม่ชอบพูด มีอะไรก็เก็บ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 แทนที่จะปรึกษาคนรอบตัว เก็บไปเก็บมามันเครียดมันก็เลยระเบิดตุ้มมันคุมไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมเริ่มปล่อยวาง ผมเริ่มระบายความรู้สึกนี่แหละครับ ที่เขาบอกกันว่าการแบกที่หนักที่สุด คือการแบกจิตที่ไม่รู้จักปล่อยวาง